คฤหาสน์ร้อยล้านหมอสุนิล รวยใช้เงินเพื่อสะใจ เป็นอีกหนึ่งคนดังที่กำลังมาแรงใน ติ๊กต็อก อยู่ในขณะนี้สำหรับ ดร.สุนิลพล หรือหมอสุนิล เจ้าของ ดร.สุนิล อินเตอร์เนชั่นแนล เดนทัล โดยคุณหมอกลายเป็นที่รู้จักบนโลกโซเชียล จากการให้ความรู้เรื่องทันตกรรมในสไตล์ไม่เหมือนใคร ขณะที่ภาพลักษณ์ของคุณหมอยังแตกต่าง เพราะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง เน้นเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนาน ทำให้เข้าถึงได้ง่าย สำหรับชีวิตส่วนตัวของหมอสุนิลนั้น เคยเปิดเผยผ่านรายการนิกกี้ณฉัตรที่ได้ไปสัมภาษณ์คุณหมอ โดยนอกจากจะพูดถึงเรื่องส่วนตัวคุณหมอยังเปิดคฤหาสน์สุดหรูให้แฟนๆได้ชมกัน ซึ่งคุณหมอเผยว่าตัวเองนั้นเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มีเชื้อสายอินเดีย เกิดและเติบโตที่จังหวัดเชียงราย ส่วนตัวมีโอกาสได้บินไปศึกษาต่อที่ประเทศอินเดียเป็นเวลา ห้า ปี ก่อนจะกลับมาเรียนและทำงานที่เมืองไทย ด้านชีวิตครอบครัวนั้นหมอสุนิลมีลูกสองคน คือ แคที่ ลูกสาวคนสวยที่คุณพ่อส่งไปเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์ และเควินพล สำหรับเรื่องราวความรักหมอบอกว่ารักภรรยาชาวอินเดียมาก เพราะลำบากมาด้วยกัน พบรักที่อินเดีย บอกเลยว่าเขาจะเป็นคนสุดท้ายของเรา ผมเป็นคนแรกสำหรับเขา แต่เขาเป็นคนสุดท้ายสำหรับผม ขอเขาแต่งงานตอนอายุ สิบเจ็ด แต่พ่อแม่เขาไม่ยอมให้คบ แอบคบกันไป สาม ปี สอง เดือน สิบเอ็ด วัน จนสุดท้ายพากันหนีเลย มาถึงก็แต่งงานกันเลย ทุกวันนี้ดีกันหมดแล้ว ซึ่งตอนนั้นผมจน บ้านเคยรวยแล้วก็จน ล้มละลาย เรียกได้ว่าชีวิตเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ แต่มีความตั้งมั่น ทุกอย่างหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง และทำให้ชีวิตดีในวันนี้ นอกจากนี้ยังพาไปชมคฤหาสน์หลังโตบนพื้นที่ หนึ่งพัน ตารางวา ที่อยู่มานานกว่า สิบสาม ปี โดยซื้อมาตอนวันเกิดราคาราวๆ ยี่สิบห้า ล้านบาท ที่เรียกได้ว่าหรูหราตั้งแต่หน้าบ้าน เริ่มจากเปียโนหลังใหญ่กลางโถงทางเข้าบ้าน ไว้สำหรับปาร์ตี้ ด้านข้างเป็นห้อง entertain ทำเป็นห้องสุดท้าย แถมยังตรวจงานด้วยตนเอง เน้นความละเอียดระดับมิลลิเมตร และเครื่องเสียงที่หมอสุนิลบอกเลยว่าไม่มีคลับไหนสู้ได้ ส่วนสาเหตุที่มักจะเห็นคลิปเปิดแชมเปญแล้วเททิ้ง เทส่วนที่จะดื่มเททิ้งไป